สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี ตอนบ่ายๆแล้วนะครับผมวันนี้จะพา เอฟ ซี นะครับมา ชมเหล่าช้างที่มาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับ ก็ด้านในนะครับ ผมจะมีเหล่าช้างนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ อ้าวนี่จะเป็นของที่ระลึกนะครับ ปุ๋ยอือช้างนะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับ ผมตะกร้าละหนึ่งร้อยนะครับ ผมสำหรับป้อนอาหารช้างนะครับ ผม ก็สมทบทุนนะครับ ช่วยกันทำบุญกับช้างได้นะครับ ผมนี่นะฮะ นี่นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงบ่ายอย่างนี้นะครับ ผมเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกนะครับนักท่องเที่ยวอาจจะน้อยลงบ้างนะครับ ผม ก็เพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ ผมโอ้โหนะ นี่มาเจอ แก้มป่องของเรานะครับ ขุนศึกนะครับ ผม เจ้าขุนศึกของเรานะครับ นี่นะครับ เนี่ย ขุนศึกนะครับ ดูฮะยกหัวยกหัวนะ นี่มันรู้รู้ว่าเราไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะครับเขาก็มาไม่มาใกล้นะครับ ผม นี่คุณยาย คุณยายขุนศึกนะครับ ผมนี่นะครับ ดูคุณยายนะครับดูครับ โอ้โหคุณยายขุนศึกนะครับ และขุนศึกเราก็เนี่ย เอ้าน้ำเพชรกับแม่นะครับ น้ำเพชรกับแม่ก็มาอยู่ด้วยนะครับ ดูดิครับ นี่ นี่ วันนี้เราสุดตาเรามาอยู่ตอนนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ ดูครับ น้ำเพชรกับแม่ก็มาด้วยนะครับ ดูดิครับ บรรยากาศวันนี้สดชื่นนะครับ หลังฝนตกนะครับ ดูดิครับ นี่ นี่น้องน้ำน้ำทิพย์ของเรานะครับ ลูกของแม่แป้นเรานี่เองนะครับ ดูดิครับ นี่นะ กินเก่งครับ กินเก่ง น่ารักนะครับ เหมือนแม่ไหมครับผม สวัสดีครับ อ้าวนี่ครับลุงฟ้านะครับผมลุงฟ้าแล้วก็ สยามนะครับผมนี่นะครับ ดูดิครับ นี่นี่นี่ดูมาถ่ายรูปกับสยามได้นะครับโชว์งาโชว์งวงนะครับ นี่นะครับดูดิครับ นี่มีลูกน้อยนะครับดูดิครับ สยามสยาม อ่านี่แม่ช่วยของเรานะครับแม่ช่วยนะนี่ ควานคุณคำนะครับผมผู้ดูแลนะนี่ วันนี้อาบเล่นโคลนมานะครับผมดูดิครับ อ่า แม่ทรายของเรานะนี่ควาน แม่ทรายของเรานะครับนี่นะครับผมลักษณะสวยนะ นี่เป็นช้างที่มีพิเศษหน่อยนะครับพี่ช้างพิเศษหน่อยนะครับตาไม่ดีครั้งหนึ่งนะครับผม ก็มาอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ มาคอยกินกล้วยอ้อยจาก นักท่องเที่ยวนะครับผมนี่นะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้นะครับผมนี่นะครับ มาช่วยของเรานะครับ ก็กินเก้งอยู่นะครับผมก็ รอกล้วยจากนักท่องเที่ยวด้วยบ้างนะครับกินหญ้าบ้างนะครับก็ วนกันไปนะครับผมนี่นะ งานเที่ยวเยอะไหมครับคุณอะไร
สวัสดีครับ
กินเที่ยวเยอะเปล่าวันนี้เที่ยวเยอะไหม กินกล้วยเยอะไหม
วันนี้ฝนตกมาถ้าไม่ตกมันก็เยอะแล้ววันนี้นะ
เยอะอยู่เนาะวันนี้ วันทำงานวันธรรมดาเนาะ
วันธรรมดา
อาจจะน้อยหน่อย วันหยุดเยอะกว่านี้เนาะ โอ้โห นี่สยามครับวันนี้มาเจอสยามอีกแล้วนะครับ อ่าไม่ค่อยได้มาเจอโชคดีเลยนะโชคดีตอนเช้านะครับจะอยู่นะ ก็จะมาสลับกันมาอยู่ครับผมนี่นะฮะโอ้โหดูฮะ หนีหญ้าหอบหญ้าหนีเลยครับแม่สวยของเรานะครับผม อ่ะนี่นะครับสยามนะครับ ดูครับขอกิน ความน่ารักดีครับผม ดูดูสยามครับ แล้วก็รุ่งฟ้านะครับผมเชือกด้านในนะ อยู่กับรุ่งฟ้านะครับวันนี้ โอ้โห ดูครับน้องน้ำทิพย์ของเราดีครับผม โอ้โหนี่ฮะดูครับ ไม่มีกล้วยนะครับเดินหนีเลยนะครับ <laughs> วนก่อนวนก่อน โอ้โหโอ้โหนะ ว่าไงน้ำทิพย์ เล็กสุดนะในบรรดาช้างที่นี่เลยนะ น้องน้ำทิพย์ของเรานะครับ เหมือนแม่นะครับ นี่ น้ำเพชรกับแม่น้องสีนะครับผมนี่นะ <laughs> ว่าไงคุณจอง
สวัสดีครับ
ฮะ เยอะไหมวันนี้นักเที่ยวเยอะเปล่า
ก็มีบ้างครับถามว่าเยอะไหมยังไม่
อ่าน้ำเพชรได้กินเยอะไหมน้ำเพชรกินเยอะเปล่า
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะเนาะเพราะว่าเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดนะ
มันไม่ใช่มันหยุดครับ
นี่นะครับ
อย่างฝนก็ตกด้วย
อ๋อฝนตกนะครับฝนตกบ่อยเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
อ่า วันนี้หลบฝนไหมวันนี้
ก็ได้ลบหลายทีแล้ว
<laughs> อาบน้ำฝนไหมวันนี้อาบไหม
ได้อาบบ้างครับ
ไม่อาบบ้างเนาะโอ้โห
บ้างครับ
อ่าวันนี้เอาน้ำน้ำเพชรกับแม่มาอยู่ด้านบนเนาะ
ครับ
อ่านี่นะครับก็มา
ถ้าอยากจะมาดูก็เชิญเข้ามาได้เลยครับ
ครับใครคิดถึงน้ำเพชรนะครับแม่น้องสีนะครับนี่ก็ เป็นแม่ลูกที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับถือว่าเป็นเชือกเชือกเชือกเดียวที่ปางของเรานะครับที่ยัง อยู่ด้วยกันนะ
แต่ก่อนน้ำท่วมมาถึงไหนตรงนี้
<laughs>
เฮ้ยบ้านดี
อ่ะคุณบานอะไร
บ้านดีอ่ะ
อ๋อ คุณศึกเหรอ
เฮ้ยมังเลยอ่ะ
อ่าดูนะคุณบานต้องบอก
จับจอยอ่ะจับจอยอ่ะ
ไปหา จับจอยอ่ะ จับจอยป้าดังเดยอ่ะ
อ่าบ้านเดยบ้านเดยเฮ้ยบ้านเดย
<laughs> ภาษาอะไรของมึงวะเนี่ยอะ
บ้านเดยบ้านเดย
เอ อ
อ่าแต่บ้านเดยยังไม่ได้อาบน้ำ
ไปเล่นไปเล่นโคลนที่ไหนมาวะฮะ
ก็เล่นที่กำลังกับบ้านเดยเฮ้ยบ้านเดย
น้ำไม่มาแล้ววันนี้ไม่อาบน้ำเนาะคุณอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวจะไปเอาละเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกนะ
เออ อ๋อเมื่อกี้ฝนตกเนาะไม่ทันอาบน้ำนะครับเดี๋ยวควานจะเปียกงั้นเถอะ โอเคนะครับนี่นะ ขุนศึกของเรานะครับโอ้คุณยาย อ่ะคุณยายเอาขาออกด้านนอกเลยนะครับเป็นไรครับ คัน คุณยายเราคันนะฮะดูครับ ดู <laughs> นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณที่ปางของเราครับบริเวณ หน้าปางนะครับแถวหน้าปางของเรานะครับผมท่านเข้ามาก็จะเจอเหล่าช้างจุดนี้ก่อนนะครับหรือด้านล่างก็มีนะครับพลายหนึ่งนะครับอยู่ด้านล่างนะครับผม อ่ะวันนี้เราเข้ามาอยู่จุดนี้นะครับผมอ่าเข้าด้านในหน่อยนะครับนี่คุณยายคุณศึกเราด้วยนะครับนี่ก็อยู่ด้านในนะ บริเวณคอกกว้างๆเลยนะครับก็มาอยู่กับคุณยายนะครับ สังเกตว่าช้างที่จะอยู่กับช้างใหญ่เนี่ยเขาจะนิ่งๆนะครับไม่ค่อยจะซนเท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่กับช้างเด็กๆนะก็จะซนเหมือนช้างเด็กไปเลยนะครับผม เนื่องจากคุณยายเราก็อายุเยอะนะครับ ไม่ค่อยจะซนเหมือนคุณศึกนะไม่ค่อยตามใจอย่างนี้นะครับผม คุณศึกเราก็ จะได้นิสัยคุณยายไปด้วยนะครับ นิ่งๆนะครับดูว่า คุณยายคันอ่ะคุณยายเขากินหน่อยคุณศึกเอ๋ย <laughs> กินก็ไม่กินดูฮะโอ้โหแย่งจากปากเลยนะดู ดู อ่าคุณศึกยอมให้คุณยายนะครับผมดูดิ สงสัยจะรักคุณยาย นะ สงสัยจะลืมลุงออสแล้วนะครับผมดูนะ ดู คุณศึกคุณศึก อ่าวันนี้สงสัยจะกินเยอะอยู่นะดูท้องดีครับ นะอิ่มไหมลูกวันนี้อิ่มไหม อืมไม่มีกล้วยนะไม่มี ไม่มีนะครับผม ไม่มีกล้วยเลยนะครับผมดูนะฮะ นี่ เดินวนไปวนมานะครับผมดูนะครับ นี่ เห็นควานกินอะไรไม่ได้นะครับดู ดูฮะ ขอกินหน่อยนะครับผมนะ รู้สึกเรานะครับดูครับ เจ้าอ้วนกลมของเรา เอาแล้วครับผมนี่นะครับผมก็ เอฟ ซี มาชมนะครับนี่ก็จะเป็นน้ำเพชรนะครับผมกับแม่นะครับ นี่น้ำเพชรมีขนาดข้างเดียว ไงน้ำเพชรบนไหนลูก โอ้โหกล้วยอ้อยกล้วยอ้อยนะครับผมอ่า อ่าน้ำเพชรมาแล้วนะครับผมนี่ยังไง
นนไปเลย
กินหญ้าเก่งนะกินหญ้าเก่งนะดูดิขนาดมีข้างเดียว ไม่มีไม่มี โอ้โหนี่เขากินเก่งนะดูดู <laughs>
โอ้ยแง่มันเอาหลับเยอะ
ช้างฉลาดนะครับผมนี่นะ น้ำเพชรของเรานะครับขนายขนายเอกนะครับมีขนายข้างเดียวนะครับผมดูดิครับ เป็นแม่ลูกที่ยังรักกันนะครับอยู่ด้วยกันนานดูครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะยังรักกันนะถ้าเป็นบางเชือกอาจจะมีแตะกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่มีนะครับอยู่ด้วยกันได้นะครับ อันนี้จะเจ็ดปีแล้วอ่ะคุณหวัง
ใช่แล้วเจ็ดปี
จะเจ็ดปีแล้วป่ะ จะเจ็ดไหมว่าเจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้วเหรอโอ้โห
เจ็ดกว่าแล้ว
อยู่ด้วยกันนานมากเลยนะเจ็ดปีเลยนะครับดูครับ ไม่ต้องสีนี่เตะเตะลูกไม่เคยเตะไหมไม่เตะเนาะ
ตั้งแต่
ไม่เตะนะครับรักลูกเขาเขามากๆเลยนะครับดูครับ เก่งนะครับเป็นช้างที่ฉลาดแล้วก็ รักลูกตัวเองมากๆเลยนะครับไม่เตะลูกตัวเองนะ บางเชือกอาจจะมีรำคาญลูกตัวเองก็มีนะ ถ้าลูกตัวเองใหญ่ๆนะครับผมแต่น้ำเพชรเราก็นิ่งนะครับผมนะเหมือนเป็นเพื่อนกัน นี่น้องสีเราก็ รักลูกตัวเองนะครับผม โอเคนะครับวันนี้พามาชม ขุนศึกนะครับแล้วก็น้ำเพชรของเรานะครับเหล่าช้างที่นี่นะครับ ก็มีความสุขดีนะครับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับผม นี่นะครับผม ขุนศึกนะครับ ไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับนี่นะครับขุนศึกกับคุณยายนะครับก็วันนี้ก็ สบายดีนะครับดูมีความ สนิทสนมกันมากนะครับรักกันนะครับผม แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีนะครับ